เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Day on Earth นะก็วันนี้ก็จะมาสอนผู้เล่นใหม่นะครับ ก็เข้ามาอย่างแรกก็จะมีให้เราเลือกเซิร์ฟนะผมจะเลือกเซิร์ฟที่สองนะครับแล้วก็จากนั้นครับให้เราตั้งชื่อนะช่องตั้งไอ้ตั้งชื่อตัวละครของเรานะผมก็จะตั้งชื่อ อ่าตามช่องผมเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะให้กดยืนยัน เสร็จปุ๊บเราก็สามารถเลือกสีผิวเลือกทรงผมนะครับเลือกสีผมได้เลือกเขาได้นะครับอันนี้ก็ เอาตามชอบของคุณผู้ชมเลยนะครับของผมก็จะ อืมเอาตามนี้เลยนะ ครับก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องกันด้วยนะครับก็ไปรับชมกันเลยครับ ก็เริ่มเกมมานะคุณผู้ชมเราก็จะได้มาอยู่ในแมปแห่งหนึ่งนะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นฐานของเรานะครับแล้วก็ จะมีพวกทรัพยากรพื้นฐานนะให้เราเรียนรู้ทักษะในการคราฟนะครับแบบนี้นะ แล้วก็การเอาตัวรอดต่างๆรวมถึงการคราฟก็อุปกรณ์เบื้องต้นโดยที่เราจะใช้เนี่ยพวกทรัพยากรบนพื้นที่แห่งนี้นะครับ ในการ เหมือนกับเริ่มต้นสร้างที่พักของเราขึ้นมานะครับ ก็อันนี้ก็ เห็นไหมนะมันเขาจะมีสอนให้เราอยู่นะครับแล้วก็กดตามนี้ได้เลยนะ ก็ตัวละครเขาก็จะบอกเห็นไหมครับถือมีดไว้ในมือก็มีประโยชน์นะครับ ไอ้ตรงอ่าทางทางด้านขวานะเป็นการย่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นการโจมตีเหมือนแบบการลอบสังหารนะครับ ซึ่ง damage ในการทำลายครับมันก็จะแรงกว่าที่เราวิ่งไปฟันเลยนะครับ ก็พวกลูกเบอร์รี่นี่ก็ กินได้นะครับ ก็มันมันก็จะช่วยให้เราแบบหายหิวได้นะครับแต่ว่าช่วยไม่ได้มากนะครับก็จัดการเคลียร์ซอมบี้ไปก่อนเลยนะ ก็ไอ้นี่ที่มันหักแล้วก็ทำการเขาเรียกว่าอะไรล่ะกู้ดีกว่าเนาะ ก็จะมี เนี่ยมีไม้ให้นะ ซึ่งถ้าเรากู้กู้บ้านนะครับ แล้วก็เขาจะก็จะมีของให้นะ อยู่ในกล่อง ซึ่งเราก็จะต้องเรียนรู้นะครับอันนี้ก็เป็นวิทยุนะสำหรับ หาพวกรหัสในบังเกอร์หรือว่าทำการแลกเปลี่ยนกับสิ่งของกับ dealer นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการเนี่ยรวบรวมทรัพยากรนะซึ่งถ้าเราเก็บไปแล้วก็เห็นไหมครับมันก็จะมีขึ้นมาให้ให้ให้เราอ่านนะซึ่งไอ้พวกหญ้าพวกนี้ก็เราสามารถคราฟ ทำเป็นเชือกได้นะ ก็เห็นไหมครับก็มีการลอบโจมตีอ่าผมก็จะขอเคลียร์ซอมบี้ก่อนเลยนะ ก็หลังจากเคลียร์ซอมบี้เสร็จนะครับ ก็เก็บของตาม map ของเราก่อนนะครับ อันนี้ก็เก็บจนเลเวลเพิ่มนะครับ อันนี้ก็ เป็นการเลือกที่เราจะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นการ craft นะครับ เวลาเลเวลเราเพิ่มขึ้นเนี่ย มันจะมีคะแนนคะแนนการเรียนรู้ให้เรานะครับ อันนี้ก็ผมก็จะเลือกไอ้แปลงเพาะปลูกก่อน แล้วก็กระเป๋าก่อนนะครับ ซึ่งกระเป๋าเนี่ยเราต้องใช้นะครับ คือจำเป็นมากเลยในการ เก็บของอะไรต่างๆให้ได้มากที่สุดนะครับ เวลาไป map นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องเป็นกองไฟก็ตามนั้นเลยครับ ก็จะมีให้เราเลือกได้นะ ก็หลังจากที่เราเก็บเก็บของไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะขอสร้างบ้าน ให้เสร็จก่อนนะ อ่า เสร็จปุ๊บครับมันจะขึ้นภารกิจ ซึ่งไอตัวเนี้ยมันจะพังอยู่สองอันอยู่แล้วนะครับ ให้เปิดเนี่ยคู่มือการอยู่รอดนะครับคุณผู้ชมครับ ก็หลังจากนั้นนะ เห็นไหมครับ เขาก็จะมีเป็นแนวทางให้เรานะครับ ในการอ่าใช้ชีวิตรอดเอ่อในเกมนี้นะว่าจะต้องทำยังไงนะครับ ซึ่งคู่มือการอยู่รอดเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ เขาก็จะมีภารกิจให้เราทำนี่เห็นไหมครับ ก็จะมีคะแนนให้นะ ก็ตอนนี้ผมก็สร้างผนังเลเวลหนึ่งจำนวนสองผนังก็คือเมื่อกี้นั่นแหละ คือทำบ้านให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ก็ทำเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็มีค่าซอมบี้ยี่สิบตัวที่มีต้นสน อันนี้ผมก็จะได้เนี่ยรางวัลเห็นไหมครับ ก็ถ้าเราทำตามภารกิจของเขาในนี้นะ ก็ของก็จะมาอยู่ในนี้นะครับ ก็มันจะได้เรื่อยๆนะครับ ก็ในเมื่อถ้าคุณผู้ชมทำ ทำทำอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำภารกิจหรือว่าทำ quest ของเขานะครับ ก็อันนี้ผมก็จะเก็บของไว้ในกล่องก่อนนะ หลังจากนั้นนะคุณผู้ชมก็จะมีหมาตัวนี้นะครับ คือเขาจะให้เราตามไปนะ ก็ออก map ไปเนี่ย เราจะเจอกับ อะไรซากเครื่องบินนะคุณผู้ชม ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยเอาสิ่งของทุกอย่างนะที่มีอยู่ในตัวนะ เอาเก็บไว้ที่บ้านก่อนนะครับ แล้วก็เราก็จะมาฟาร์มของที่ซากเครื่องบินก่อนเลยนะครับ ก็ที่ซากเครื่องบินตกเนี่ยก็จะมีของมากนะครับ ของคือแบบเยอะมากเลยนะคุณผู้ชม ก็ดูกันไปนะครับ นี่ ก็จะโอ้โหมีลูกหมามาด้วยนะครับหนึ่งตัว เนี่ยครับ ของจะเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมแบบ คือถ้าเริ่มมาแล้วมีกระเป๋าที่สามารถเอามาได้มากกว่านี้ก็ก็จะดีมากเลยนะ แต่ว่าอันนี้มันแค่ เป็นกระเป๋าหนึ่งนะ ก็ถ้าเอาไปไม่หมดก็สามารถมาเอาอีกรอบได้นะครับ เพราะว่า ตรงเครื่องบินนี้ก็จะมีเวลาให้เรานะครับ ก็อันนี้น่าจะประมาณห้าสิบกว่านาทีนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่เห็นไหมครับ มีชุดทหารด้วย มียา มีอาหาร มีน้ำ มีทุกสิ่งอย่างนะครับ ที่ผู้เล่นใหม่ควรมีนะ นี่ครับ ก็เดินมาตรงนี้ก็จะมีอีกนะครับ ต้องบอกว่าเยอะจริงๆ นี่มีมีด มียางด้วย ก็เดี๋ยวก็จะเอา เดี๋ยวเดี๋ยวต้องกลับมาเอานะครับ ก็เนี่ยโอ้โหแบบเยอะจริงๆนะมันเยอะมากเลยนะคุณผู้ชม เห็นไหมครับ ก็ฟาร์มยาวๆไปนี่มีเครื่องเอ่อชะแลง อันนี้ ผมก็จะเอายามารวมกันแล้วก็เอาสุนัขไว้อ่า เดี๋ยวชะแลงผมค่อยมาเอานะครับ อันนี้ก็ฟาร์มต่อไป อ่าได้ริบบิ้นกับทองนะ ฟาร์มครับเหลืออีกสามกล่อง ของเยอะมากนะแน่ได้ยาได้น้ำได้โอ้ของเยอะครับ ได้เวลาหอบของกลับบ้านแล้วก็คือมันเต็มนั่นแหละครับ ซึ่งเดี๋ยว อันนี้ก็เอาไว้เหมือนเดิมนะแล้วก็สลับใส่ แล้วก็เอาสุนัขมาไว้ที่เดิมนะครับ ก็เยอะจริงๆนะคุณผู้ชม ก็มาที่นี่ผู้เล่นใหม่ทุกคนก็จะได้ปืนหนึ่งกระบอกนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็มีปืนให้หนึ่งกระบอกมีรองเท้าให้มียาให้ก็คือเหมือนเป็นของตั้งตัวให้กับเรานะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ ตัดภาพไปที่ที่บ้านกันแล้วกันนะครับก็จะได้ไม่เสียเวลานะครับคุณผู้ชมครับ ครับก็หลังจากนั้นที่บ้านเราเนี่ยก็จะมีน้ำหมอพลังจิตนะครับก็ ผมแนะนำเลยนะคุณผู้ชมให้กินเนี่ยไอ้เมล็ดพืชเนี่ยนะ ซึ่งกินเมล็ดพืชเนี่ยมันจะ อันนี้ก็จะดูโฆษณานะครับคุณผู้ชมครับ นี่เห็นไหมครับประสบการณ์ที่คุณจะได้รับเพิ่มอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เลเวลเราจะเพิ่มขึ้นเร็วนะครับเห็นเห็นด้านล่างแถบเลเวลนะครับจะเป็นสีเหลืองนะเห็นไหมเห็นบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูนะครับคุณผู้ชม ดูนะครับว่าจะขึ้นเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะ ยี่สิบนะครับปกติมันจะขึ้นแค่เท่าไหร่เองนะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณสิบเอ็ดมั้งสิบหรือสิบเอ็ดนี่แหละน่าจะสิบนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็กลับมาเอาของอีกรอบนะครับดูนะครับคุณผู้ชมฟันขึ้นร้อยเลยนะครับร้อย เอ็กซ์ พี เลยนะ ก็เป็นการเพิ่มเลเวลที่เร็วอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็จะเอาของกลับบ้านนะ ก็เมื่อกี้ก็เอาไปไม่หมดนะครับ ต้องกลับมาเอารอบสองนะคุณผู้ชม ครับก็หลังจากที่กลับมาบ้านก็ผมจะออกไปป่าไอ้ต้นสนนะ แล้วก็มาเจอไอ้ตัวเนี่ยหย่อนวัตถุทางอากาศเนี่ยก็คือ จากที่ผมอ่านมาก็คือถ้าเราใช้พลังงานนะครับหรือว่า energy บ่อยๆนะ ก็พวก quest ต่างๆ อ่าพวกกล่อง airdrop ต่างๆก็จะ สุ่มออกมาให้เรานะครับ ครับก็ตัวนี้สำหรับผู้เล่นใหม่ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าเวลามันพ่นพ่นพิษได้นะไอตัวเนี้ยเวลามันพ่นพิษมาเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเหม็นนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับคุณผู้ชมแล้วก็หลบนะแล้วก็ฟัน เพราะว่าตอนนี้ เลเวลเพิ่มเนี่ยเห็นไหมครับมันเพิ่มเร็วมากเลยนะ ก็ผมจะเพิ่มเลือดเป็นร้อยสองนะครับ ก็ ไอตัวนี้เราเราเรายังไม่ได้ทำการคราฟที่อาบน้ำนะครับก็ต้องระวังเป็นพิเศษหน่อยนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับอันนี้ก็ พวกซอมบี้ก็จะอยู่ใกล้กล่อง airdrop ก็ให้เรานี่นะครับ อ้อมมาด้านหลังแล้วก็ฟันไปเลย เห็นไหมครับ เลเวลเพิ่มเร็วมากเลยนะครับ กินในเมล็ดพืชของไอหมอพลังจิตไปนะครับ แล้วก็ของใน airdrop นี้ก็ดีนะครับ ถือว่าดีเลย นี่เห็นไหมครับ ได้อ่านี่ฝาแดงด้วย เอาไป spin ได้นะครับ ก็นี่ก็มาฟันซอมบี้ก่อนนะ อ่าเพิ่มเลเวลนะครับไอตัวเลือดแปดสิบเมื่อกี้ผมเพิ่มตั้งสองร้อย เอ็กซ์ พี เลยนะครับ อันนี้ก็เลือกทักษะนะ ว่าเราจะอันนี้ผมเลือกนี่เรียบร้อย ก็มีเนื้อให้เรานะครับ ไอตัวนี้น่าจะเพิ่มร้อยเดียวนะ เอ้ยร้อยสองนุ่น ก็เพิ่มเป็นเลเวลสี่ อันนี้ผมเลือกเอานี่ดีกว่าอาบน้ำเลยนะ ครับก็กลับมาถึงบ้านก็จะมีอ่าอันนี้ก่อนเดี๋ยวผมขอเก็บของไว้ก่อนนะ ครับก็ผมเอาของเก็บเสร็จปุ๊บผมก็จะมาหานี่นะ ซอมบี้ตีบ้านเราอ่าเหมือนให้เขาไอไอเขาให้เราไปช่วยนะคุณผู้ชมนะ ผู้เล่นใหม่ก็จะเจอแบบนี้กันทุกคนนะครับ ครับมาถึงก็อันนี้จะให้เราช่วยกำจัดซอมบี้นะครับ ก็ไปเลยฟันเลยรัวๆครับพอหลังจากฆ่าเสร็จก็มีอย่างอื่นอยากจะถามอ่าแล้วก็เดินตามเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นปกป้องฉันระหว่างที่ซ่อมผนังก็คืออ่าคนนี้จะซ่อมผนังนะครับ แล้วก็ให้เราปกป้องเขานะ โดยการฆ่าซอมบี้นะครับ นี่แล้วก็มาฟัน ฟัน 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 แล้วก็ฟัน ฟัน ฟัน ฟันไปซะนี่ครับ เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่งนะอ้าว เอากำแพงมันสร้างเสร็จนี่นะ เออ เราตี ตีไปก่อนครับ ระวังอะไร ไอ้ซอมบี้ตัวนั้นจะไปตีมันแล้ว แต่อ้อมมาแหม ผมก็ลืมไป กำแพงจะสร้างเสร็จตีมันครับ ตัวนี้ทำไมมาช้ากับเพื่อน แล้วก็คุ้มครองต่อนะ ก็รอซอมบี้มานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวก็ตีตัวนี้ก่อน แล้วก็ไปตีตัวหลังนะครับ ตีข้างหน้า แล้วก็ตีข้างหลัง เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณไปคุยกันนะ ก็ไปคุยกับเขานะครับ ดูเหมือนว่าจะเสร็จแล้วทำได้ดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก่อนฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เป็นพวกมันอีกแล้ว ก็คือซอมบี้มาบุกบ้านนั่นแหละ เราน่าจะสร้างกำแพงหินก็คือเหมือนกับ อ่าเขาจะมาบอกว่าบ้านเนี่ย เราต้องสร้างเป็นกำแพงหินนะครับถึงจะไม่โดนซอมบี้อ่าพังทลายนะถ้ายังเป็นแค่ผนังเลเวลสองยังไงก็ถูกซอมบี้อ่าพังอยู่ดีนะครับก็อันนี้ผมก็จะไปทำ quest อันนี้ต่อนะอ่าไปที่พุ่มต้นสนนะครับแล้วก็ฆ่าซอมบี้อีกยี่สิบตัวนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ มันเป็น quest ให้ทำนะ ครับก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็จะมีทหารนอนอยู่ก็คือเป็นรหัสบังเกอร์อัลฟานะครับ ตรงนี้นะสามสี่เก้าหกแปดก็ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปนะ อ่าเจอบอทด้วยนะฟันไปเลยคุณผู้ชม ดูแล้วก็มาดูของนะครับอ่านี่ ได้ล้อมอไซค์ด้วยนะ เมื่อก่อนนี่กว่าจะหาล้อมอไซค์ได้เนี่ยโคตรยากเลยนะคุณผู้ชม นี่แล้วก็ตีซอมบี้ไปซะ แล้วก็มาดูในกล่องว่าจะมีของอะไรบ้าง ในนี้ก็คือทำไปในตัวเลยนะครับ ดูเปิดดูนะครับ นี่ตอนนี้เราได้เห็นไหมครับ มาที่ปุ่มต้นสนเสร็จแล้วเราก็ได้สิบคะแนนตอนนี้ก็ ฆ่าซอมบี้ให้ได้ยี่สิบตัวนะครับคุณผู้ชม ครับก็อันนี้ผมก็กลับมาเป็นรอบที่สองแล้วนะคุณผู้ชม นี่ ภารกิจเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการฆ่าซอมบี้เป็นอ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครบยี่สิบตัวนะครับแล้วก็จะได้ของนี่นะเห็นไหมครับ เอาละครับก็อีกยี่สิบสองชั่วโมงกับอีกสี่สิบเจ็ดนาทีก็จะมีการเพิ่มอ่า ภารกิจใหม่นะให้กับเรานะครับ ก็เอ่อ ของในนี้คือ ผมก็จะรับไปเลยนะ แล้วก็ไอของที่เรารับไปไปแล้วนะครับมันก็จะอยู่ไอตรงที่ที่มันขึ้นไอตรงตรงแถบด้านล่างของเรานะครับเห็นเห็นเลขหกไหมครับก็มันจะขึ้นตรงนั้นแหละครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะตัดกลับไปที่บ้านเลยนะก็เดี๋ยวผมจะฟาร์มของในนี้แหละครับ เอาละครับก็กลับมาบ้านแล้วนะแล้วก็เอาของมาใส่ตามกล่องของเรานี่แหละ ที่เราได้ทำการ สร้างกล่องไว้แล้วก็ มีของพวกเครื่องไอ พวกของกินอะไรต่างๆนี่แหละครับแล้วก็ อืม ของเอามาใส่ กดเติมไปครับใส่มอไซค์ไปนะ ก็ตรงนี้เป็นอ่าโต๊ะช่างทำปืนอ่า ก็เอาไว้แต่งปืนนะครับตรงนี้นะ เอาละครับผมก็จะ ทำการคราฟแปลงเพาะปลูกก่อนเลยนะครับ ซึ่งแปลงเพาะปลูกเนี่ยคุณผู้ชมอ่าสามารถคราฟได้ สองอันนะครับ เนี่ยวางบนพื้นดินสูงสุดได้แค่สองอันนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เออผมเอาวางตรงไหนดีตรงนี้ก็แล้วกัน หนึ่งอันแล้วก็เดี๋ยวผมจะคราฟอีกหนึ่งอันนะ ใส่เป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็ ไอ้พวกเมล็ดพันธุ์เพาะปลูกหาได้จากไหนก็คือเก็บจากพวกหญ้านี่แหละครับก็เก็บหญ้าเราก็จะได้เม็ด อ่าเป็นเมล็ดแครอทนะอ่าใช่เม็ดแครอท แล้วก็เก็บมา แล้วก็เราก็มาที่ตรงนี้นะอ่าไม่ใช่เก็บเบอร์รี่สิ เอามาใส่ไว้ตรงนี้นี่ก็จะเป็นนี่แบ่งก่อนแบ่งก่อน แบ่งไว้สองแปลงเอาเก็บหญ้าอีกเอา ใส่ไปอ่าเป็นสองแปลงนะครับ ก็รอนะครับรอให้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรแล้วรอให้มันเจริญเติบโตนะไม่ต้องรดน้ำนะครับเดี๋ยวมันก็โตเองครับ เกมนี้สุดยอดครับไม่ต้องรดน้ำอ่าของที่เราปลูกก็สามารถโตได้นะฮะ ไม่ธรรมดาครับนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะเก็บปืนเก็บอะไรไว้ เดี๋ยวต้องแยกนะเดี๋ยวต้องสร้างกล่องแยกนะครับก็เราจะได้ทำเป็นกิจลักษณะไปเลยนะก็ แยกของ ต่างๆนานาไว้อ่าคือแยกแยกจำแนกพวกไปเลยนะอันนี้ก็จะเป็นไอไอเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยนะคุณผู้ชมก็มันจะเป็นการใช้ energy หรือว่าการใช้พลังงานนะก็คือถ้าเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะเพิ่มให้เรานะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะคราฟกล่องเพิ่มดีกว่านะหนึ่งสองสามสี่กล่องอ่า ผมมีไม้อยู่ วางตรงดินไม่ได้วางสูงสุดได้สี่สิบอันนะกล่องนะ ก็เดี๋ยวผมก็จะเอาไม้เอาไม้ก่อนเอาไม้ไม้ใส่เข้าไปแล้วก็ผมจะสร้างพื้น อืมผมจะสร้างข้างหน้านี้ดีกว่านะ ตรงนี้เลยโอเค สร้างไป สร้างไป อ่าพอเสร็จแล้วผมก็จะเอากดตรงเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็เอากล่องมาวางไว้ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะแยกของไว้เลยนะแยกจำพวกของ จะได้ไม่งงนะครับเวลาเวลาหานะก็จะได้หาง่ายๆนะครับ มาถึงอืม เนื้อเราจะเอามาทำไมนะเมื่อกี้อ่าอันนี้ก็จะแยกไว้เลยนะหินก็แยกไว้ส่วนหินนะครับอันนี้ก็เป็นไม้พวกอ่า อ่าพวกต้นหญ้า อันนี้ก็อืม เอาอะไรดี เอ่อ เดี๋ยวของตรงนี้ก่อน มีอ่ามีอันนี้เก็บมาก่อนเลย ก็จะแยกเอาเป็นนี่ก่อนพวกของจิปาถะต่างๆแล้วก็อันนี้เอาไว้สุนัขไว้อ่ะ แล้วก็อันนี้ผ้า อันนี้เมล็ดด้วยเปล่าวะ เดี๋ยวเอาเมล็ดเดี๋ยวผมเอาไปใส่ ใส่แปลงเพาะปลูกเลยทีหลังนะ อืมก็จะ เดี๋ยวเสื้อใส่ไว้ก่อนอ่าอ่าแล้วครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็จะรอภารกิจต่อไปนะ เอ่อถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะก็ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ